สวัสดีครับ Tamago ครับ คลิป Shadowverse World Beyond ในวันเนี้ยเราจะมาดู deck Evo Nightmare กัน เพื่อที่จะอธิบาย game plan และวิธีเล่นของ deck เนี่ย เราจะต้องมาดูกันที่ใบนี้เป็นอันดับแรกครับ ตัวเบเรียลเนี่ยเนาะเบเรียลเป็น cost 7 stat 76 ที่บอกว่าลง Fanfare มาแล้วมันจะยิง 10 damage ใส่มอนตัวอื่นบนบอร์ดทุกตัว แล้วก็ถ้าเกิดว่าติด Super Skybound ด้วยเนี่ย มันก็จะให้เราได้ crest ครับ crest ของเบเรียลเนี่ยบอกว่าจะมีเขาดาว4แล้วก็จะมี last word ที่บอกว่าพอเขาดาวหมดแล้ว มันจะยิง 20 damage ใส่หน้าฝั่งตรงข้ามได้ครับ deal 20 damage to the enemy leader เนี่ยเนาะก็คือถ้าเกิดว่าอีกฝั่งเนี่ยมีเลือด 20 แต่ไม่มี Divine Shield แปะหน้า ไม่มี damage cut ไม่มีการปั๊ม max เลือดให้เกิน 20 เนี่ย ก็โดนอันนี้ไปแล้วก็ตายเลยครับ นั่นแหละ เป็น crest ที่ค่อนข้างแรงมากๆครับ แล้วก็สามารถที่จะลด cooldown ของ crest อันนี้ได้ด้วย ด้วยการ Super Evo ตัวเบเรียลมันเองเนี่ยเนาะไอตรง Tech Super Evo เนี่ย มันก็เป็น Wincon ของสาย Evo ที่โดย on paper มันก็ถือว่าเป็น Wincon อันหนึ่งที่แรงที่สุดของสาย Evo เท่าที่ผมเคยเห็นมาครับ แต่นั่นก็แค่ on paper นะ เพราะว่าโดยประสบการณ์ที่ผ่านมาเนี่ย จากที่ผมเห็น Wincon ของสาย Evo จากภาคเก่าเนี่ยเนาะมันเคยมีอะไรที่มันง่ายกว่านี้ ไวกว่านี้ แรงกว่านี้ให้เห็นมาแล้วครับ อย่างเช่น Skeleton Raider Departed Soul Taker Grim New Alice ตัวร่าง Evo คางเงะบวก Golden Warrior คางเงะบวก Regal Wildcat Radial ของดาบอะไรแบบเนี้ยเนาะหรือซุสเนี่ยที่เป็น neutral ครับคือมันเคยมีอะไรที่มันไวกว่านี้ง่ายกว่านี้แรงกว่านี้มาแล้ว เพราะงั้นเบเรียลเนี่ยในสายตาผมเนี่ยมันก็ว่าไงดี เป็น Wincon ที่แรงแหละ แต่มันก็ถือว่าช้าครับใน perspective ของคนที่เคยผ่านภาคเก่ามาก่อน แต่เมื่อเทียบกันในสเกลของภาค World Beyond เนี่ยมันก็ถือว่าเป็น Wincon ที่ยังแรงอยู่ดี เพราะว่าณตอนเนี้ยในภาค World Beyond อะ counterplay ของ crest อันเนี้ยของ Wincon อันเนี้ยมันก็ยังมีน้อยอยู่ครับ มันจะมีแค่2คลาสที่สามารถที่จะเคาน์เตอร์ไอตัวcrest อันนี้ได้ ก็คือมังกรกับบิชอป บิชอปจะมี amulet ที่สามารถเสก Divine Shield แปะหน้าได้ใช่ปะส่วนมังกรก็จะมีโซอี้ครับที่ให้อมตะได้ turn หนึ่งแบบนั้น มันก็มี counterplay น้อย ไม่ได้มีตัวแบบคอยปั๊ม max เลือดให้ด้วยเนาะไม่มี Archangel of Evocation จากภาคเก่าอะไรแบบเนี้ยก็นั่นแหละครับก็ถือว่าเป็นตัวที่แรงมากๆสำหรับในสเกลของ World Beyond ทีนี้ เรามีวิธีเล่น deck นี้อะไรยังไงเนาะก็คือ Evo เยอะๆ ให้เบเรียลมันเห็นครับ แล้วก็เร่งให้ Super Skybound มันติดไวๆ อะไรประมาณนั้นนะเนาะ แล้วทีนี้มันจะมีใบไหนที่คอยปั่น Evo ให้เราได้ล่ะ ก็จะมีเฟดีเอลใบนี้ที่ลง Fanfare Necromancy 6 มาเนี่ย มันก็จะชุบตัว ข้อ 2 และข้อ 1 แล้ว Evo พวกนั้นครับ แล้วก็จะมีเนฮานที่ ลงไปแล้วมันจะสั่ง Evo ทั้งบอร์ดได้ ก็ เฟดีเอลเนาะสมมุติมีตัวเล็กอยู่ในหลุมเนี่ย ก็ชุบพวกตัวเล็กมาได้2โว ส่วนเนฮาน stack ตัวที่แบบ คอร์สเล็กๆ เอาไว้บนมือเรา อย่างเช่น stack ตัว อันไหนนะ ผีเนี่ย หรือว่าตัว skeleton เนี่ย หรือว่า ค้างคาวเนี่ยเนาะเอาไว้บนมือ แล้วเล่นคู่กับเนฮาน ก็จะได้จำนวนครั้ง EVO ที่เยอะครับ มันก็ทำให้เบเกลเนี่ยมันติดได้ค่อนข้างไว ถ้าถือมันเอาไว้ด้วยเนาะแล้วแบบเนฮาน EVO ให้มันเห็นเฟเดเอล EVO ให้มันเห็นอะไรประมาณนั้น ครับ จริงๆมีโอลิเวียด้วยที่สามารถที่จะช่วยได้โอลิเวียก็สั่งเพื่อนซุปโวได้หนึ่งตัวเนาะ แล้วก็มีอันนี้ด้วยสเตอร์ครับที่เห็นเพื่อนสภาพ EVO อยู่บนบอร์ด มันก็จะลง Fanfare ไปแล้ว auto EVO ตัวเองได้ อะไรประมาณนั้น นั่นแหละก็ tempo tempo ไปแล้วก็ได้จังหวะ EVO ก็ EVO เยอะๆไปครับ ให้เบเรียลมันติดไวๆ แล้วก็ลงเบเรียลเอา quest ของเบเรียลแล้วก็คอย control ต่อไปอีกนิดหน่อย เพื่อให้ quest อันเนี้ยมันระเบิดออกแล้วก็ยิงหน้าฝั่งตรงข้ามปิดเกมไป อะไรประมาณนั้นครับ นั่นคือวิธีเล่นของ deck นี้ ก็เดี๋ยวไปดู gameplay กันเนาะว่า gameplay ของ deck เนี่ยมันจะเป็นประมาณไหนอะไรยังไง
ここは冥界、私の庭よ。途中で燃え尽きないでね。
เก็บแต่เบเรียลไหมนะ โอ้ shit อ๋อแต่มี curve 2กับ3อยู่ ค้างคาว น่าจะเจอ Mirror Evo ด้วยกัน
いた。
太陽眩しいです。
เทิร์นหน้าคาก่อน ดูคิดหนักเนาะ
あなたは荒木者、欲望より
คอนกิแกนเหรอ
至る。
これは熱いわよ。
ยังไงดี เคลียร์ได้ไหมเนี่ย น่าจะเคลียร์คอนกิแกนทิ้งได้ ค้างคาวปล่อยได้
忘れられない
ปล่อยค้างคาวแล้วกัน
これは熱いわよ。いっぱい甘えていいんだよ。いっぱいの愛を込めて。おりゃー。それ。もう。
ดื้อดื้อดื้อ
いっぱいの愛を込めて。オイラに任せろ、ルリア。
อีโวบีคุงอะนะ
楽しくなってきちゃった。オイラはトカゲじゃねえ。綺麗にならないで。
เคาะโลกูเรีย
もう。
ค้างคาวตีหน้า ผมรู้สึกว่ามันไม่ใช่ turn ที่เราต้องปาคาก่อน ผมค้างคาว แล้วสเตอร์ดีกว่า
楽しくなってきちゃった。いっぱいの愛を込めて。おりゃー、あれ、綺麗にならないで。
turn หน้าเฟดิเอล ฟิเดลมีโอกาสชุบโดน ลูเรียแน่ๆ ส่วนไอ้หนึ่งมานาต้องลุ้นระหว่างลิลิตกับ ค้างคาว ถ้าออกเป็นลิลิตก็ไม่ได้แย่เพราะว่าเรามีเนฮานที่ สามารถเอาค้างคาวจากลิลิตมา ทำประโยชน์ต่อได้
こなたはすべて黒に染めよう。太陽が眩しいです。
逃げるでない。
turn หน้าผมอาจจะ ซุปโวสักตัวหนึ่ง แล้วเบเรียว ก็อาจจะกูเกียซุปโวแล้วเบเรียวเนาะ quest มันก็จะติดทันทีเลย
こなたはすべて黒に染めよう。
オイラに任せろ、ルリア。
逃げるでない。やりおる。
天使長の力を味わうといい。
兄さんもこっちに。まだまだやれるでしょ。ミカさんに届けます。もう
行っちまえよ。
อืม
助けてくれ。
โอเค
貴様は許さん。絶対に。
turn หน้าเราทำอะไรต่อได้บ้างนะ มีเฟดิเอลเนาะ มีกูเกียหาของให้ได้ด้วย อืม คากอนก็ สามารถลงไปโวแล้วเอาเทคลีดเดอร์ได้เช่นเดียวกัน
こなたはすべて黒に染めよう。あたいに任せろっての。
なんだと。
逃げるでない。
จั่วก่อน
早く泳ぎに行きましょう。
เบ้เหลียว เบเรียวงั้นเหรอ ผมว่าผมสามารถที่จะเก็บเบเรียวเอาไว้เร่ง เขาดาว quest ตัวเอง ได้
黒に染めよう。
太陽が眩しいです。
เฟดิเอลนี่แหละ
それ。
逃げるでない。やりおる。
行っちまえよ。
まだまだやれるでしょ。
やばい。達する、達する。
ง่ายสุดแบบกำปั้นทุบดินเลยก็เมดูซ่า ครับ <laughs> นั่นคือง่ายสุดละ เมดูแหละเนาะ
生さえ固まり、大地は人の残念でした。
さようなら。
อืมคือแบบ ไม่ต้องคิดเยอะ เธอน่าชนะละ
行っちまえよ。
止めないんだから。これは熱いわよ。
อืม
やばい。達する、達する。
空の旅路は
แกรนจิต้า
一緒に昇天しようぜ。
แล้วก็อีโวมันเนาะ เกรงเครสตัวเอง
やばい。一緒に行こうぜ。
นั่นแหละ
覚えておいてあげる。
<laughs> อืม มิเกอร์นี่ อยู่ที่ว่าใครเร็วกว่าใครจริงๆอะ
私の当然でしょ。
มิเกอร์อีโวไนแมร์เนี่ย เขาได้เริ่มก่อน แย่ละ
ここは冥界、私の庭よ。
オーケー、やろうか。
เก็บดีไหมนะซับพิแคน ผมอยากได้ใบอื่น ใบต้นเกมอย่างอื่น โอเค อันนี้ไม่ได้แย่ มีแกรนจีต้าช่วยหาของให้ได้
あたいに任せろっての。
叫びを。
まさと。いっぱいの愛を込めて。
叫びを。
綺麗にならないで。
仲間たちと
空の果てまで。
อืมได้คากอนเหรอ คากอน ชุบอเมด้าได้ อื ยังไงเอ่ย ผมรู้สึกว่าเนฮานนะเป็นใบที่ เราน่าจะลดมันเหลือ2ได้
合図。
เพราะว่าการที่มันจะทำให้เนฮานมันแบบ ว่าไงเดีย
地の奥、そこの底。
あたいに任せろっての。
การที่จะทำให้เนฮานมันแรงอะ
これは
เราจะต้อง stack ตัวเล็กๆเอาไว้บนมือเยอะๆ
ま
อันนี้โวเพื่อทำ quest นะ
欲望などくだらない。
なんだと。
前儀は終わりだ。
解放してよ。
渡りましょう。
8มานาเนฮานถึงจะ เห็นผล เก็บไว้ก่อนดีไหมนะ เก็บไว้ก่อนดีกว่าเนาะ คือว่าจะเนฮานไปเอาโวฟรีทีหนึ่ง <laughs> แต่มันอย่าดีกว่า
婚友の雲の欲望より婚友へ。
壊れるな。
欲望より婚友へ至る。
เอาแบบกำปั้นทุบ <laughs> เอาแบบกำปั้นทุบดินเลยก็เมดูซ่าครับ อยากลุ้นหน่อยก็สเตอร์กับ ซับพิแคน เมดูซ่าดีกว่า
天才塊、大地は残念残念残念ねさ。
誘誘誘。
口をつぐめ。
愛を 殺せ。
Holy shit
声は無、言葉は死に。
憎悪が満ちる。
เขาคงไม่ซุปโวตรงนี้หรอกมั้ง
チェックメイト。
โวธรรมดาเนาะ
末魔すら。
憎しみに。
止めないんだから。早く泳ぎに行きましょう。
巣を張ろう。
楽しくなってきちゃった。
試練。
โหเชี่ยแม่นแม่นมาก
いっぱいの愛を込めて。
โอเคถือว่าดี
試練、試練が。
続くんだね、続くんだね。
を張ろう。三千世界の隅々に。
ปล่อยกูเกียไหม น่าจะปล่อยเนาะอ๋อ
いいだろう。
แบบนั้นได้นี่หว่า โอเค
早く泳ぎに行きましょう。
เบเลียวมาแล้ว เอาละ ผมว่าผมเนฮานได้
代償なしに成果を求めるな。邪魔だ。
เทรด
糸が切れたか。
เทรด เทรด
メロディーか。
เธอหน้าซุปโวลิลิต แล้วลงเบเลียวต่อ
お待たせ、ルリア。お待たせ、ルリア。
思ったよりは持ったか。
カッカするなよ。
เขาดันยอมแพ้เองเนาะ
私だもの。
ไม่รู้ทำไม
当然でしょ。
เขาอาจจะเดาว่าเรามีเบเรียลแล้วอะไรแบบนั้นก็ได้มั้ง ไม่รู้ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ดาบนี่ยากหรือเปล่า ถ้าดาบ midrange น่ะได้ แต่ดาบ loot น่ะไม่แน่ ดาบ loot มัน aggressive มาก บางทีเราอาจจะฮิวไม่ทันอะไรแบบเนี้ย
私の庭よ。雨音は断罪の調べ。
อืมสองซอมบี้อีกเป็นสาม
ピクニック日和ですね。
โอเคทรงนี้อาจจะเป็น midrange
怖いやつは下がってな。
平和を勝ち取る。
ついてこい。
ทรงนี้ midrange แน่ๆค่อนข้างมั่นใจว่า midrange อะ
異例なるプリン
ついてこい。
鈍いな。
もう。
แต่ค่อนข้าง aggressive อยู่นะ เอาเมด้าไปเนาะ
ができてるよ。
満足です。やるじゃねえか。
เคลียร์เซอร์โคเนียได้ไหมนะอืมไม่มีอากากาวีด้วย คอนกีแกนอันนั้น
財なさい。
ผมว่าเขาใส่มาเพื่อเคลียร์บอร์ด โอ้อาจจะเป็น loot ก็ได้ อาจจะเป็น loot จริงๆก็ได้ หรอมั้ง
至るは地の奥、そこの底。
これは熱いわよ。
あらあら、わがままですね。
ต้องดูใบอื่นด้วย คือ แค่สองใบมันยังบอกอะไรไม่ได้อะ มีอันนี้ มี spell อันเนี้ย
渡りましょう。
มันยังบอกอะไรไม่ได้ครับ มันต้องให้เล่นอย่างอื่นด้วย
舞い踊る。お茶菓子もありますよ。
ต้องเห็นเขาเล่นอย่างอื่นด้วย
至るは地の奥、そこの底。
楽しくなってきちゃった。
あらあら、わがままですね。
帰りましょう。
เผื่อจะโดนโอดินอะนะ แต่ใบฮิวเราหายไปไหนกันนะ ใบฮิวเราไม่มาเลย <laughs> ใบฮิวเราไม่มาเลยสักใบ รู้สึกแย่นะเนี่ย
渡りましょう。
ก็คงเฟดีเอล
こなたがすべて黒に染めようぞ。
まだまだやれるでしょ。
逃げるでない。
มันแบบ ดูแปลกๆอะเด็กเขาอะ มันบอกไม่ได้เลยว่าเป็น loot หรือเป็น midrange 50-50ฮะใจหนึ่งผมก็ให้มันเป็น midrange อีกใจหนึ่งก็ มองว่าเป็น loot
私の
anyway
負けです。
เขายอมแพ้ไปเองเนาะ
私だもの。
当然でしょ。